สวัสดียามเที่ยงที่บ้านสวนสุวิมลนะคะ วันนี้นะคะ บ้านสวนสุวิมลมาแบ่งปันบอนสีอีกเหมือนเคย แต่วันนี้เรามีบอนสีคัดตู้แบบเป๊ะๆเหมือนเดิม ในราคาแค่ 49 บาทเท่านั้นเอง นอกจากนี้นะคะ เรายังมีบอนไซส์กระถาง6นิ้วเนี่ยมาแบ่งปันกันด้วยนะคะเผื่อท่านใดสนใจอยากแบบว่าไปวางแล้วสวยเลยก็ทักมาสั่งซื้อสายพันธุ์แบบ 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบชุดแม่พันธุ์ของเราไปเลย แต่ถ้าใครอยากได้ไซส์ 49 บาท วันนี้เรามีหลากหลายสายพันธุ์เลย ราคาเดียวเหมือนเดิม 49 เท่านั้น โทรกันเข้ามาได้ทักกันเข้ามาสั่งซื้อได้นะคะ วันนี้เบอร์โทรในการสั่งซื้อ 0964253136 ถ้าใครจดไม่ทัน เรามีเบอร์โทรขึ้นให้ที่หน้าจอเลย แล้วที่สำคัญนะคะ เรามีบริการจัดเก็บปลายทางให้ด้วย ท่านใดไม่สะดวกโอนไม่เป็นไรนะคะ แจ้งเราได้เราจะส่งให้ท่านแบบปลายทางได้เลย ค่าส่งของเรานะคะ 50 บาทเท่านั้นเอง เป็นเหมาส่งอีกต่างหาก แล้วส่งให้ทั้งกระถางด้วยนะคะ สนใจแบบไหนทักกันเข้ามาได้เลย ก่อนที่จะไปดูบอนไซส์ 4 นิ้ว เรามาเริ่มต้นที่ 6 นิ้วกันก่อนนะคะ อย่างเช่นกระถางแรกนะ ตัวนี้มีชื่อว่าพรพระร่วงเป็นบอนสีเข้มๆหน่อยนะคะ เป็นบอนสีดำมีจุดสีชมพูเด่นๆลอยออกมาแบบนี้นะคะ ราคา100 เดียวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ชื่อมงคลมากเลยชื่อว่าพรพระร่วงนะคะ ถัดจากพรพระร่วงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเหนือดวงเจน2นะคะเพื่อนๆหน้าป้ายใบกลมมนสวยแบบนี้ แล้วก็ป้ายจัดชัดเจนแบบนี้นะคะ ต้นใหญ่ๆ ไซส์สวยๆ สามารถเปลี่ยนใส่ไซส์ 10 นิ้วได้เลย ราคา 250 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนต้นถัดมานะคะจะเป็นตัวกิตติมาศเจนจิรานะคะ ซึ่งเป็นไม้ป้าย เป็นไม้ป้ายที่เวลากัดสีเต็มที่คล้ายๆกันกับพวกกลุ่มเพชรจอมทอง วันนี้มาจำหน่ายในราคาไซส์ 6 นิ้วแค่ 100เดียวเท่านั้นเพื่อนๆต้นนี้นะคะกิตติมาเจนจิราจำหน่ายแค่100เดียวเท่านั้นนี่ป้ายสวยกำลังเริ่มกัดสีชมพูนะคะกำลังเริ่มกัดสีชมพูลายเหมือนหินอ่อนตัวนี้สวยมากเพื่อนๆท่านใดชอบท่านใดถูกใจทักมาได้เลยกิติมาเจนจิราราคา100บาทนะคะส่วนต้นถัดมาตัวนี้เป็นตัวจังหวัดหนองคายนะคะจังหวัดหนองคาย ในราคา100เดียวอีกเช่นกันนะคะตัวนี้เป็นบอนใบกลมนะคะเป็นบอนใบกลมลักษณะใบกลมการกัดสีเนี่ยจะคล้ายๆกับพวกตัวพรพระธาตุนะแต่ใบกลมแล้วก็ขอบใบเขาจะโค้งขึ้นเหมือนกระด้งนะคะตัวนี้สีสดสวยมากเลยจะเป็นสีเขียวมิ้นท์มีเม็ดแดงลอยแล้วก็ติดป้ายสีออก ป้ายจะสีเหลือบๆหน่อยนะคะตัวนี้100เดียวนะคะ เมืองหนองคายต้นถัดมาค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวปีกหงไม้นอกตู้ซึ่งลวดลายค่อนข้างจะชัดสวยแล้วนะตัวนี้100เดียวเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ100เดียวเท่านั้นนะคะปีกหงไม้นอกตู้ ส่วนต้นถัดมานะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวชินบัญชรหน้าเรืองแสงต้นใหญ่ๆไปเลยค่ะตัวนี้ต้นใหญ่ๆกัดสีเป๊ะปังวังเวอร์ชินบัญชรต้นนี้รับไปเลยราคาแค่100เดียวเท่านั้นเนาะยังไม่หมดเท่านี้เดี๋ยวเราไปเดินดูตามตู้กันอีกว่าวันนี้มีสายพันธุ์ดีๆแบบไหนมาแบ่งปันกันบ้างนะคะ นายมั่นปืนยาวนะคะอันนี้เป็นไซส์แตกกอกำลังเริ่มกัดสีเดี๋ยวแม่ค้าพาไปดูต้นที่กัดสีแล้วว่าจะสวยขนาดไหนนะคะโตเต็มที่ไซส์เขาจะเป็นแบบนี้นะคะกัดสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะใครยังไม่มีนะคะรับไปเลี้ยงได้เลยนายมั่นปืนยาวนะคะกอเมื่อกี้แค่100เดียวเท่านั้นเอง100เดียวเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่ามีสายพันธุ์ไหนมาแบ่งปันกันอีกกอใหญ่ๆสีขาวด้านนี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัว บวรรัตนโกสินทร์นะคะเพื่อนๆกอใหญ่มากเดี๋ยวแม่ค้าหยิบออกมานะคะเพื่อนๆเห็นแล้วเพื่อนๆจะชอบนะคะกำลังเริ่มกัดสีแล้วตัวนี้นะนี่อันนี้คืออยู่จัดทรงธรรมชาตินะคะแม่ค้าไม่ได้ทำใดๆเขาเลยต้นนี้100เดียวกอใหญ่ๆกันเลยนะคะแล้วก็ยังมีตัวนี้อีกนะคะตัวนี้เป็นตัวพรรัตนะนะคะเป็นตัวพรรัตนะหน้าแผงคือเขาก็จะขึ้นด่างเหลืองด่างแดงนะคะ100เดียวเหมือนกันส่วนต้นถัดมาตรงนี้นะคะใครที่กำลังเตรียมตัวที่ชื่อว่าพิษณุโลกไว้ประกวดนะคะตัวนี้ได้เลยฟอร์มกอไว้ดีแล้วนะคะชื่อพิษณุโลกนะคะตัวนี้เนาะ เผื่อท่านใดอยากเก็บไว้ประกวดเนาะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นต้นใหญ่ๆเกินกล้องเนี่ยตัวนี้ชื่อว่านิลการนะคะชื่อว่านิลการใครชอบตัวนี้อยู่นอกตู้แล้วยังแจ่มเลยนะคะแล้วก็กลมๆข้างในตัวนี้แก้วการดา2ต้นนี้ก็100เดียวนะคะ100เดียว ส่วนต้นนี้นะคะถัดมาเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็เนี่ยค่ะมีด่างมีอะไรสวยๆเนี่ยฟอร์มแน่นๆเนี่ยตัวนี้คือสาวนครชัยศรี ราคา100เท่ากันนะอันนี้เอาใจคนชอบด่างๆตัวนี้นะคะเป็นไม้โบราณนะคะเป็นไม้โบราณตับจังหวัดแต่แม่ค้าจำไม่ได้ว่าจังหวัดอะไรเดี๋ยวผ่านไปก่อนเนาะ เดี๋ยวจะพามาดูไม้โบราณพวกตัวเรืองพระนารายณ์กันเนี่ยค่ะตัวนี้จะเป็นเรืองพระนารายณ์นะคะกำลังกัดสีเต็มที่เลยมี2กอให้เลือกนะคะกอละ100เป็นกอนะคะเนี่ยเป็นกอแน่นๆอย่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตยกออกมาก่อนนะตัวเรืองพระนารายณ์ของเราเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆลองดูสูงมากเพื่อนๆสูงมากแล้วก็กัดสีสวยมากตัวนี้นะ เรืองพระนารายณ์ของเรานะ100เดียวส่วนใครที่ชอบไม้สีแจ่มๆวันนี้มีตัวที่ชื่อเสน่หาด้วยนะคะกอนี้ก็100เดียวนะคะเสน่หา ส่วนต้นนี้นะคะเป็นฟอร์มกออีกเหมือนกัน เขาชื่อคุ้มเกล้านะคะตัวนี้ชื่อคุ้มเกล้าเดี๋ยวแม่ค้าจะเอาออกตากแดดเขาก็จะสวยเข้มขึ้นกว่านี้อีกนะคะคุ้มเกล้า ท่านใดสนใจตัวไหนก็ทักกันเข้ามานะไม้มีแบบคือยังมีเยอะอยู่เลยอะไม้หกอะ ซุป ไม้หกเผื่อใครชอบไม้หก ต้นนี้ก็สวยนะคะ ต้นนี้ก็สวยนะ ชื่อ สีแดงสดโชว์กระดูกนะคะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดชื่อซับราชา สวยตัวนี้ค่ะซับราชาเนาะแล้วก็อันนี้ฟอร์มกอเลยนะคะเทวกรรมรังรักนะคะด่างสวย100เหมือนกันค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว องคุลีมานนะคะ100เดียวแล้วก็กอนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้เป็นตัวสีปราด100เหมือนกันเผื่อท่านใดสนใจเนาะเนี่ยค่ะ แต่ใครที่ชอบแลๆขึ้นมาหน่อยนะวันนี้มีตัวนำโชคอะค่ะกอใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ใหญ่ๆแบบเนี้ย100นะคะนำโชคเนาะ สวยมากนะคะนำโชค แล้วก็มีตัวทองประกาย ทองประกายแสดแล้วก็มีหน่อแล้วด้วย100เหมือนกันนะคะนี่ต้นนี้นะคะ100เหมือนกัน ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นตัวศิราหุ้มทองกอใหญ่บิ๊กเบิ้มนะคะกอใหญ่บิ๊กเบิ้มติดด่างทองนะคะตัวนี้ติดด่างทอง ราคากอนี้200 บาทนะคะกอใหญ่มากเพื่อนๆเนี่ย กอใหญ่จริงๆแล้วมีครบทุกหน้าในกอนี้มีหน้าหวานหน้าด่างนะคะ ราคาแค่200 บาทกอนี้เผื่อใครสนใจจะรับไปเลี้ยงนะคะไปใส่12นิ้วได้เลยกอนี้เนาะส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นตัวแหลมทองนะคะแหลมทองต้นนี้150 บาท น้องสูงและสวยมากแหลมทองของเรานะคะ150 บาท ส่วนด่างๆข้างล่างนะคะ ตัวนี้คือราศีสิงห์ร้อยเดียว ราศีสิงห์ร้อยเดียวนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นฟอร์มกอของตัวสุมาอี้นะคะ ฟอร์มกอสุมาอี้100เท่านั้น100เท่านั้นเนาะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นตัวสังวานนพรัตน์อันนี้เป็นหน้าสวยๆเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็ร้อยเดียวเหมือนกัน แล้วก็ลายสื่อไทยนะคะ106 นิ้วนะคะ ตรงนี้นะคะด่างๆเนี่ยเป็นนพเก้านพเก้า101นะคะนพเก้า101นะเผื่อใครสนใจหน้าสวยๆแบบนี้ไปเลี้ยงนะคะ สำหรับโซน4นิ้วนะคะ ก็จะมีไม้แบบพันธุ์ใหม่ๆมาเยอะเลย อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ชื่อว่าสองฝั่งสิงห์สองฝั่งสิงห์เนี่ยเป็นไม้ที่เวลาเขาป้ายเขาด่างค่อนข้างจะชัด แล้วไม่ค่อยมีในตลาดนะ มีสองฝั่งสิงห์นะคะ เหมันตะฤดูนะคะ ตัวนี้ชื่อว่ายักษ์ปักหลั่นนะคะเพื่อนๆยักษ์ปักหลั่นนะ มีตัวนี้ชื่อกำแพงแสน รักเอยป้ายสวยๆนะคะ มีเยอะเลยวันนี้แม่ค้าคัดเป๊ะๆมาเลยนะคะ คัดเป๊ะๆมาเลย เป็นตู้ที่ยังไม่เคยเปิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็คัดกันไปดูอีก อันนี้ก็จะเป็นตัวเทวกรรมรังรักกำลังขึ้นด่างขึ้นป้าย มีตัวนารีบูรพานะคะ เยอะๆเลยจะเป็นพวกกลุ่มตัวสุรเสนพวกกลุ่มเรืองพระนารายณ์นะคะ ตัวนี้นะ นี่มนเทียนทองหน้าสวยๆแบบนี้ก็ยังมีอยู่นะคะเผื่อใครยังไม่มีนะคะ รับไปได้ อันนี้จะเป็นหน้าตู้ที่เปิดให้ดูนะเนี่ยค่ะ มีเยอะเลยอีเหนาบุษบา ริมขอบฟ้าด่างนะคะ กัญญาวัชระนะคะ ไม้พวกนี้นะคะเพื่อนๆ แม่ค้าขายเพียงกระถางละ 49 มีตัวยักษ์การุณราชนะคะ หนุมานตัว 9 เผื่อท่านใดสนใจรับเนาะแต่ที่เป็นรายต้นแม่ค้าคัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันว่ามีสายพันธุ์ไหนอีกนะคะ ตรงนี้แม่ค้าคัดมาจากตู้นะคะเนี่ยคัดมาจากต้นสวยๆในตู้แบบนี้นะ แล้วก็เอามาวางเรียงให้เพื่อนๆเลือก อันนี้ก็จะเป็นลายต้นนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะ ตัวนี้มีชื่อว่าหนุมานตัว 9 เป็นไม้ป้ายใบยาวนะคะ เป็นไม้ป้ายใบยาว ตัวนี้ก็จะเป็นเขียวชมพูป้ายสวยๆแบบนี้เนาะ ชื่อว่าหนุมานตัว 9 นะคะ ต้นนี้เนาะ มีหนุมานตัว 9 ส่วนตัวนี้นะคะ ต้นนี้คือพบรักนะคะ พบรักด่างเห็นไหมคะ คู่กันกับตัวนี้เป็นเจ้าปอแก้วนะคะสองต้นในสองสายพันธุ์สองต้นในหนึ่งกระถางเนาะ แล้วก็จะมีนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็น องค์หญิงทอฝันป้ายชัดจัดชัดเจนเลยตัวนี้นะคะ แล้วก็เทราปตีเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เทราปตีหน้าสวยๆแบบนี้ค่ะเผื่อใครยังไม่มีนะ เทราปตีหน้านี้เนี่ยเป๊ะ หน้านี้สวยมากแล้วก็ขึ้นสวยด้วยนะคะ ตัวเทราปตี ส่วนต้นถัดมาตัวเนี้ยแม่ค้าไม่มั่นใจว่าเป็นหนุมานอะไร ใบกลมๆป้อมๆเหมือนติดป้าย คู่กันกับข้างล่าง ตัวนี้คือเรียกทรัพย์นะคะเพื่อนๆเป็นไม้โบราณนะคะสองสายพันธุ์คู่กัน ข้างบนเป็นหนุมานแม่ค้าไม่แน่ชัดว่าชื่อหนุมานอะไร ส่วนข้างล่างคือเรียกทรัพย์เป็นไม้ใบกลมนะคะ ต้นถัดมานะคะเพื่อนๆ ตัวนี้คือตัวกริชเทวราชนะคะ คือตัวกริชเทวราช แล้วก็ต้นนี้ด่างสวยด้วยนะคะ ใครยังไม่มีรับไปได้ ส่วนต้นถัดมานะคะแม่ค้าค่อยๆไล่ไปเนาะตัวนี้เป็นลูกไม้เป็นตัวลูกไม้ตัวลูกยอดมงกุฎนะคะ กับตัวศึกษาศาสตร์เป็นลูกไม้ด่าง ต้นนี้ด่างฮาร์ปนะคะ ด่างฮาร์ปสวยเลย แล้วก็ต้นนี้จะเป็นตัว สุมาอี้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวสุมาอี้เนาะถัดจากตัวสุมาอี้นะคะ ตัวนี้คือตัวผู้เฒ่าเฝ้าเรือน แต่สีสวยสีชัดมากตัวนี้นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยตัวนี้ชื่อว่ากำปั่นทอง ซึ่งตัวนี้จะเป็นหน้าชมพู แล้ววันนี้แม่ค้าคัดแบบตัวหน้าทองมาให้ด้วย ซึ่งจะเป็น2ไซส์นะคะไอตัวหน้าทองเนี่ยมันจะเล็กกว่าตัวหน้าชมพูนิดนึงกำปั่นทองก็เป็นไม้ทรงใบกลมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม้ตัวเนี้ยเห็นไหมคะเพื่อนๆไม่ต้องค้ำเลยนะคะ อันนี้ยกออกมาแล้วก็วางให้เพื่อนๆดูเลย รักษาพวกใบกับก้านเนี่ยรับน้ำหนักได้ดีมากตัวนี้นะคะ สวยงามมากนะ ส่วนต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นเพชรมณฑลนะคะ ตัวนี้เป็นเพชรมณฑลที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะ ส่วนตัวข้างบนเนี่ยนะคะ ตัวนี้คือนางกิรินีเทวีอยู่ในตับนางสงกรานต์นะคะสำหรับใครรับกระถางนี้เพื่อนๆก็จะได้ไป2สายพันธุ์เนาะในราคา 49 พอไปถึงแล้วเพื่อนๆก็ไปแยกเอาเองนะคะ อันนี้กิรินีเทวีแล้วก็คู่กันกับตัวเพชรมณฑลนะคะ ส่วนต้นนี้เศรษฐีคลองหลวงนะคะ ตัวนี้เปิดหน้ามาซะอย่างแจ่มเลยนะคะ เศรษฐีคลองหลวง อันนี้ก็สวย เลี้ยงง่ายทรงสวยค่ะไม้พวกนี้นะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะ มีคนทักเข้ามาตั้งแต่แม่ค้ายังทำคลิปไม่เสร็จเลยลูกค้าอยากได้ตัวนี้นะคะ สังวานนพรัตน์วันนี้แม่ค้าไซส์4นิ้วก็มีจำนวนอยู่นะ พอแบ่งกันได้นะคะ ส่วนต้นถัดมาตัวนี้เป็นตัวรัตนรุ่งเรืองนะคะเพื่อนๆดูหน้าสวยมาก ต้นนี้หน้าสวยมากหน้าเป๊ะมาก มีรัตนรุ่งเรืองแล้วก็อันเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะมันดูเหมือนมีใบเดียวเนาะแต่ความเป็นจริงมันมีไม้หัวมันเป็นไม้หัวนอกตู้ วันนี้ชื่อว่านางวิชุดานะคะ มีนางวิชุดาแล้วก็อายเลศเนี่ยสำหรับอายเลศเนี่ยค่ะเพื่อนๆใบเขาจะยาวห้อยลงมาอย่างนี้นะยิ่งหัวแก่ยิ่งกัดสีสวยนี่พลิ้วๆยาวๆนะคะ ตัวนี้อายเลศเนาะแล้วก็ถัดมาค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่าเมืองเชียงใหม่นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าเมืองเชียงใหม่ ถัดจากเมืองเชียงใหม่นะคะ จะมีตัวนินอายลาค่ะ อันนี้จะเป็นตัวแผงป้ายเขียวนะคะ อันนี้จะแผงป้ายชัดเจนเลยต้นเนี้ย 49ไหมคะว่าคุ้มมากไม้ตัวนี้สวยมากเขียวมันจะออกเหมือนเขียวมรกตแบบนี้ค่ะ นินอายลาเนาะ ถัดจากนินอายลา ตัวนี้เป็นเทพพสุธานะคะ เทพพสุธา ถัดมาค่ะ ตัวนี้เป็น ทรัพย์เศรษฐี แต่ตัวนี้แม่ค้าคืนกำไรนะไม้อยู่ในกระถางขนาด 5 นิ้วนะคะแม่ค้าขาย 49 ราคาเดียวกันไปเลยเนาะแล้วก็ต้นใหญ่ๆตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวมหาราชป้ายนะคะ เป็นไม้ป้ายชื่อมหาราชป้าย ถัดจากมหาราชป้ายใครที่ชอบบอนเก่าสายบอนเก่า วันนี้มีตัวสีปราดนะคะ กัดสีแล้วด้วยมาให้เพื่อนๆเลือกกันนะคะ หลายๆท่านก็ชอบไม้โบราณแบบนี้นะคะ มีสีปราดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้หัวนะ เป็นตัวเพชรสุวรรณโชตินะคะ นี่ ไม้หัวเพชรสุวรรณโชติมีเพชรสุวรรณโชติแล้วก็ตัวนี้เป็นมณีล้อมเพชรแผงนะคะ พื้นเขียวป้ายแดง แล้วก็อันเนี้ยป้ายชัดด้วย หายากอยู่ไม้พวกนี้นะคะ ต้นถัดมาอันนี้เอาใจสายโบราณกันสักหน่อย ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าคุณปัญจนึกนะคะ เจ้าคุณปัญจนึก มองผิวเผินจะเหมือนกับพวกชายชนพวกนางไหม แต่เขาเป็นไม้ใบกลมผ่าแผงได้จากนางไหมนะคะ ตัวนี้สวยเลยนะคะ เจ้าคุณปัญจนึก แล้วก็ถัดมานะคะ อันนี้อัมพร อัมพรก็เป็นไม้ใบกลมนะคะ เป็นไม้เม็ดใบกลม กัดตรงกลางสีแดง ตัวนี้ก็สวยเผื่อท่านใดยังไม่มีนะคะ ตัวนี้ก็สวยเลย แล้วก็ตามมาด้วยตัวศิลาหุ้มทอง ตัวนี้เป็นหน้ามาตรฐานสีน้ำตาลม่วงนะคะ เวลาโตเต็มที่จะมีป้ายสีทองขึ้นที่ตรงหว่างหูใบ แล้วตัวนี้จะติดป้ายแดงนะ ส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ของขวัญเพื่อนๆ น่ารักมาก ขาวกระดูกเขียวมีเม็ดชมพูใบดกต้นเตี้ยคอมแพคมากตัวนี้นะ คล้ายๆกับทรงคล้ายๆกับพวกดอนเจดีนะคะ ถัดมาตัวนี้คือตัวเมืองนครชุม อันนี้ก็ป้ายสวยนะคะ มีเมืองนครชุมนะคะ มีตัวนี้เป็นตัวเสน่หานะคะ ชื่อเสน่หา ถัดจากเสน่หา ตัวนี้มีชื่อว่า องค์หญิงอนัญญาพนาวัน องค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะต้นนี้เนาะ ต้นถัดมานะคะ ตัวนี้คือตัว พญาไกรสอนศรีหราชเดี๋ยวนะถ้าแม่ค้ามีโอกาสจะพาไปดูต้นแม่บอกเลยว่าไม้ตัวนี้สวยแม่มันสวยมากกัดตรงกลางสวยตัวนี้นะคะ แล้วก็ ต้นด่างๆต้นนี้นะตัวนี้มีชื่อว่า มณีสยามอันนี้ก็สวยมณีสยามส่วนต้นนี้แม่ค้าลงขายบ่อยแล้วแต่เห็นว่าต้นนี้สีมันจัดนะคะตัวนี้คือภูพิงนะคะเพื่อนๆภูพิง มีภูพิงแล้วมีไม้หัวตัวนี้เป็นหงเหมราชนะคะเป็นไม้หัวฟอร์มกอ นะคะหงเหมราชไม้หัวฟอร์มกอนะคะแล้วก็ต้นนี้เป็นไก่เศรษฐีแต่ที่เพื่อนๆเห็นตรงเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆ เห็นไหมคะกลมๆตรงเนี้ยตัวนี้สวยค่ะมันเป็นตัวพวกกลุ่มไม้ใบกลมนะคะเป็นพวกตัวพรรัตนะบ้างรัตนะรุ่งเรืองบ้างแต่แม่ค้าผ่ารวมกันมีติดด่างและไม่ติดด่างแต่ว่าแม่เขาสวยนะคะบางต้นเพิ่งเริ่มขึ้นด่างปกติแม่ค้าไม่เคยขายราคานี้เลยนะวันนี้มาแบ่งปันจริงๆราคา49 บาทเนาะแล้วเดี๋ยวเราชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนก็ทักกันเข้ามาได้เลยวันนี้แม่ค้าก็มีบอนประมาณนี้นะคะส่วนในตู้ของเราก็จะมีอย่างเงี้ยก็เป็นพวกกลุ่มการุณราชยักษ์นะคะ มนเทียนทอง หยาดฝนโบราณนะคะ อ้อมกอดแห่งขุนเขา ตัวนี้ชื่อว่า เดี๋ยวแม่ค้าดูอีกทีนึง ไม่มั่นใจว่าเป็นเท้าหิรันหรือเป็นเท้ามหาพลตัวนี้นะแล้วก็จะมีกลุ่มนารีบูรพาจอมทัพนะคะตัวนี้เป็นตัวหนุมานเชิญธงส่วนต้นนี้แม่ค้าชอบชอบเพื่อนๆมันเป็นไม้ผ่าแผงจากตัว มิ่งมงคล สวยมากขึ้นป้ายด้วยนะคะมีพวกตัวอันนี้จะเป็นตัวทรัพย์ประเสริฐไซส์กำลังกัดสีมีมุกดาหารนะคะสำเภานาคนะคะสำเภานาคแล้วก็พวกกลุ่มไม้หัวพวกนี้นะคะแม่ค้าจะขายอยู่ที่ ชุดหนึ่งมี10สายพันธุ์250 บาทห่อตุ้มนะคะค่าส่งอยู่ที่30 บาทถ้าลูกค้า สั่งเฉพาะห่อตุ้มนะสั่งเฉพาะไอตัวไม้ชุดนะแต่ถ้าลูกค้าสั่งไม้ชุดด้วยสั่งไม้กระถางด้วยแม่ค้าส่งไอตัวไม้ชุดเนี่ยไม่เสียค่าส่งคือ250 บาทส่งฟรีไปเลยเนี่ยค่ะตัวนี้ก็จะเป็นชมพูทวีปนะคะมีชมพูทวีปแล้วก็ตัวนี้เป็นพวกกลุ่มพญาขอมอะค่ะเป็นพวกกลุ่มนั้นแต่แม่ค้าจำชื่อเขาไม่ได้ดำสนิทมากเลย แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกตัว เจ้าจักรพรรดินะคะเพื่อนๆเป็นไม้โบราณเป็นเจ้าจักรพรรดินะคะแล้วก็ จังหวัดสงขลา ขวัญดาวนะคะ ขวัญดาว เนี่ยจังหวัดสงขลาไซส์นี้นี่เขาขายกันร้อยกว่าบาทเลยนะ นายทองเหม็นเขียวนะคะ นายทองเหม็นเขียว เดี๋ยวแม่ค้าพาไปดูอีก ไม้งอกเยอะค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มหงสุวรรณที่รับขวัญดาวไปนี่นะคะ สวยมากขวัญดาว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุฬาลงกรณ์นะคะ มีจุฬาลงกรณ์ มีตัวนี้เป็นหมอยอดเดช อันนี้ก็คือตัวพวกไทยนิยมนะคะ อันนี้เป็นพริกกับเกลือนะคะพริกกับเกลือ เดือนกุมภาพันธ์นะคะณเมืองนนท์นะคะ ตัวนี้ด่างณเมืองนนท์ตัวนี้ยักษ์นะคะ เป็นตัว เท้าศรัทธาศูนย์นะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวเทพสายรุ้งนะคะ ไก่ อันนั้นจะเป็นไก่พวกไก่อัมพันธ์นะ แล้วก็ตัวนี้โลดนะคะ เนี่ยโลดแผงลุ้นด่างเผื่อใครชอบ สาวบางแค นี่ก็จะเป็นเนี่ย สาวบางแคหน้าด่างนะคะ งอกมาเยอะนะคะ เยอะงอกมาเยอะเลย ตัวนี้เป็นลูกไม้ใบกลมของทางสวน เรียกว่าตุ๊กตา ชื่อตุ๊กตา แล้วก็ตัวนี้ก็เจ้าคุณ พญาอนุชิต ชื่อพญาอนุชิตค่ะเนี่ย งอกมาเต็มเลยนะ งอกมาเต็มเลย มิ่งมงคลนะคะ นี่ณเมืองนนท์ พิเภกนะคะพิเภกมีว่าง2กระถาง รอบนี้เนาะ พิเภก วิมานดินนะคะ วิมานดิน ตัวนี้พันวสาดำนะคะ พวกตัวปานตะวันนะคะ มีปานตะวัน มีตัวสังวานนพรัตน์นะคะ เนี่ยค่ะ งอกมาเต็มเลย เนี่ยขวัญดาว นี่ก็สวยนะคะ กลุ่มขวัญดาว เดี๋ยวแม่ค้าค่อยๆพาเดินมาดูนะ ไม้งอกตามริมแบบ ริมสวนริมอะไรแบบนี้ก็สวยนะคะ เพชรเจ็ดสี กิรินีเทวี พบรักนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ เป็นลูกไม้ลายสวยๆอย่างนี้นะ นี่ก็สวยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเทพสายรุ้งเนาะ ราตรีประดับดาว อันนี้ก็เป็นสงขา เท้าจันทชนนะคะ ชายชนธรรมดาค่ะ ชายชนไม่ป้าย เนี่ยค่ะ กำลังงอกมาเต็มเลยนะคะกำลังงอกมาเต็มเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพวกตัว อะไรนะ ชื่ออะไรเดี๋ยวแม่ค้านึกก่อน อะไรนะเศรษฐีสุพรรณแหมนึกอยู่ตั้งนานแล้วก็เป็นพวกสีเทพารักษ์เนี่ยค่ะ หน้าสวยๆแบบนี้นะ นายดอกรัก งอกมาเยอะค่ะ แม่ค้าก็บางทีก็ขายไม่ทัน เจ้าพระยาอภัยภูเบศรนี่ก็สวยนะคะเนี่ย สีแดงสด อันนี้ก็เป็นตัวพวกผีเสื้อสมุทรอะค่ะนางผีเสื้อสมุทร เนี่ย ตัวนี้เป็นยักษ์เก่ายักษ์โบราณ ไม่ทราบชื่อเขา เป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆลองทักเข้ามานะคะพวกไม้หัวเผื่ออยากได้สายพันธุ์ไหนนะคะแม่ค้ามีแม่ค้าก็แบ่งปันไปให้นะคะถ้าเป็นไม้หัวเนี่ยแม่ค้าห่อตุ้มให้นะในราคา1ชุดมี10ต้น10สายพันธุ์ราคา250บาทถ้าเกิดว่าสั่งแยกค่าส่ง30ถ้าสั่งรวมกับไม้กระถางค่าส่งแม่ค้าส่งให้ฟรีนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกบอนเก่าๆอะค่ะที่แม่ค้าทิ้งไว้ให้เขายุบ แล้วเขางอกมาเขาก็จะสวยเลยเนี่ยอย่างพวกนางไหมเนี่ยค่ะเขางอกมาเขาก็จะสวยเลยนะคะเนี่ย เป็นพวกดาวเพียงดินอะไรแบบนี้ค่ะแม่ค้าก็เก็บไว้หมดเลยเผื่อท่านใดสนใจนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะแม่ค้าก็เก็บไม้ไว้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ทำไม้ใหม่ๆเตรียมจะลงจำหน่ายในคลิปถัดๆไปนะคะเพื่อนๆฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดแชร์กดไลค์ให้แม่ค้าด้วยนะคะบ้านสวนสุวิมลบอนสีราคากันเองนะคะวันนี้นะคะจบคลิป สั้นๆนะคะวันนี้คลิปสั้นๆเนาะแล้วก็ต้องขอบพระคุณทุกยอดอุดหนุนเลยแม่ค้ากำลังทยอยส่งให้นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากสวัสดีค่ะ